สอนทำโรตีและการทำแป้งโรตีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจครัวผึ้งปรุงเดลิเวอรี่ วันนี้นะคะเรามาทำโรตีทำขายก็ได้ค่ะ ทำกินเองก็อร่อยค่ะ ไปดูวิธีการทำได้เลยค่ะ ส่วนผสมมีไม่เยอะนะคะ วันนี้เราใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ตราว่าวค่ะ ก็จะมีไข่ค่ะ น้ำเปล่า น้ำตาล เกลือ น้ำมัน นมข้นหวาน และก็เนยจืดค่ะ เราไปดูวิธีการทำได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราเตรียมแป้งก่อนนะคะ ใส่ไข่แดงลงไป2ฟองนะคะ เฉพาะไข่แดง จากนั้นเติมน้ำตาลทรายลงไป2ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วคนผสมค่ะ แล้วเติมนมข้นหวานลงไปอีก2ช้อนโต๊ะค่ะ คนผสมให้เข้ากัน เกลือนะคะ วันนี้เราใช้2ช้อนชาค่ะ น้ำมัน1ช้อนโต๊ะค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เป็นเนื้อเดียวกันละลายนะคะ จากนั้นเติมเนยจืดลงไปค่ะ 1ช้อนชา ตีผสมส่วนผสมทุกอย่างให้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ เอาแป้งสาลีอเนกประสงค์มานะคะ มาร่อนใส่ของเหลวที่เราเตรียมไว้ค่ะ การร่อนแป้งจะช่วยให้แป้งนุ่มฟูค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ ค่อยๆคนค่ะ แล้วเติมน้ำลงไป น้ำเราจะใช้ 500 ml นะคะ สูตรต่อแป้ง 1 กิโลค่ะ ใช้มือนะคะ นวดส่วนผสมทั้งหมดให้เป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็เนียน สังเกตได้ว่าแป้งที่ดี แป้งที่เหมาะสมแล้วจะไม่ติดมือแล้วก็ไม่ติดภาชนะ เนียนอย่างเนียนมาก ตีจนเนียนอย่างนี้นะคะ จากนั้นใช้แผ่นพลาสติกเนี้ยค่ะ ปิดพักแป้งไว้สัก1ชั่วโมงค่ะ พอครบ1ชั่วโมงแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราเอาเนยเนี่ยค่ะ มาทาภาชนะเพื่อไม่ให้แป้งติดภาชนะ ขั้นตอนนี้เขาเรียกว่าขั้นตอนการขึ้นรูปลูกแป้งค่ะ ใช้วิธีมือเนี่ยค่ะ บีบลูกแป้งนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ถนัดแบบนี้ใช้วิธีการชั่งน้ำหนักก็ได้ค่ะ ชั่งสัก 90-100 กรัมต่อ1ลูก แป้ง 1 กิโลนะคะ จะได้ประมาณ 30-32 ลูกต่อแป้ง 1 กิโล ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอาแป้งเล็กหรือแป้งใหญ่ค่ะ บีบใส่ภาชนะที่เราทาเนยเนี่ยค่ะพอเราบีบครบแป้งหมดแล้วนะคะ จากนั้นเราเอาเนยมาทาลูกแป้งที่เราขึ้นรูปไว้เนี่ยค่ะ ทาให้ทั่วทุกลูก ขั้นตอนนี้เขาเรียกว่าขั้นตอนการหมักเนยค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาแผ่นพลาสติกเนี่ยค่ะ คลุมปิดไว้อีกรอบนะคะ แล้วก็เราจะตั้งพักไว้สัก2ชั่วโมงก่อนที่เราจะนำไปทอดค่ะ เมื่อครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราทำการเตรียมแป้งเพื่อจะนำไปทอดค่ะ ใช้มือเนี่ยค่ะ ตีแป้งเอาค่ะ บีแป้งให้แผ่นบางนะคะ ยิ่งบางนะคะ โรตีจะยิ่งกรอบค่ะ แต่ โรตีแผ่นแรกที่เราจะทำเป็นไส้ไข่นะคะ เอาไข่1ฟองมาตีค่ะ เรานำแป้งที่แผ่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวไปทอด ใช้เนยเนี่ยค่ะ เทลงไปกับน้ำมันผสมเข้าด้วยกันนะคะ ใส่น้ำมันลงไปด้วยค่ะ แป้งที่เราตีเสร็จแล้วนะคะ นำไปทอดในกระทะค่ะ จากนั้นเติมไข่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็พับสี่มุมเลยนะคะ แล้วก็ พอแป้งสุกกรอบเรียบร้อยแล้ว เราก็ตักออกจากกระทะไปตั้งพักไว้ค่ะ ต่อไปเราจะทำไส้กล้วยนะคะ เอากล้วยหอมค่ะ มาผสมกับไข่แล้วก็ตีให้เข้ากันค่ะ ไข่1ฟองต่อกล้วยครึ่งลูกนะคะ นำแป้งที่ตีเรียบร้อยแล้วใส่กระทะค่ะ ใส่ไส้กล้วยลงไปเลยค่ะ แล้วก็พับมุมทั้ง4ด้านนะคะ เวลาทอดได้เติมน้ำมันลงไปด้วยนะคะ แป้งจะได้กรอบค่ะ ใส่น้ำมันเยอะแป้งยิ่งกรอบนะคะ ต่อไปเราจะทำแป้งเปล่านะคะ ตีแป้งเสร็จแล้วนะคะ ดึงขึ้นมาแล้วก็ม้วนค่ะ ม้วนเป็นวงกลมอย่างนี้นะคะ อันนี้แป้งเปล่าๆค่ะ ม้วนค่ะ จากนั้นตีไล่ลมก่อนทอดค่ะ นำไปทอดค่ะ ใส่น้ำมันกับเนยลงไปทอดนะคะ เนยจะช่วยให้กลิ่นหอม น้ำมันจะช่วยขนมโรตีกรอบฟูค่ะ วิธีการทานนะคะ นำโรตีนะคะ มาตัดเป็นชิ้นพอคำ จากนั้นเติมราดนมข้นหวานลงไปเลยค่ะ แล้วก็เติมด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ชอบหวานมากเติมมากค่ะ หวานน้อยเติมน้อยนะคะ เรามาชิมกันค่ะ สูตรแป้งสูตรนี้นะคะ จะกรอบค่ะ กรอบนอกนุ่มในนะคะ ชิมกันค่ะ ส่วนไส้กล้วยนะคะ วันนี้เพิ่งจะเอาผงไมโลหรือว่าผงโอวัลตินก็ได้ค่ะ มาโรยหลังจากที่เราใส่นมข้นหวานหรือน้ำตาลลงไปแล้ว เด็กๆชอบมากเลยนะคะ ขายดีเหมือนกันค่ะอันนี้เป็นไส้กล้วยค่ะ เรามาดูกันค่ะข้างใน นี่ค่ะฉ่ำเนยค่ะ ทานคู่กับไมโลอร่อยอร่อยค่ะ ตรงกลางจะสอดด้วยกล้วยหอมมากค่ะ ลองชิมดูค่ะ ทานคู่กับกล้วยหอมเข้ากันดีมากเลยค่ะ น่าทานไหมคะ ลองเอาไปทำกันดูนะคะ เพื่อนๆค่ะ ทำกินก็ได้ค่ะ ทำขายก็ได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามคลิปนี้ สวัสดีค่ะ